สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เข้าสวนอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel นะจ๊ะ ปล่อยไก่ออกเลี้ยงพี่น้อง มื้อนี้ครึ้ม แต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ ก็เลยปล่อยให้เขาออกมาหากิน นี่แหละ ก็จะอยู่ในนี้ บัดนี้ก็จะเข้าสวนจ้า ไปเก็บผักกัน ได้มาละตะกร้า ป่ะ ไปเบิ่งกันมื้อนี้ว่าเฮาสิได้อิหยัง แตงก็มีอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ เมื่อวานนี้เอื้อยเพิ่นก็มาเก็บไป แต่ว่าในบ้านเฮายังเหลืออยู่ เห็นบ่แตง ยังอยู่จ้า ส่วนตำลึง ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน ก็เลยบ่ได้เด็ด เพิ่นก็เลยบ่แตก ยอดก็งามอยู่นะจ๊ะ ตำลึง ยอดงามยอดอวบอยู่ เวลามีก็บ่ได้เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะ ส่วนหญ้าก็ยาวแล้ว ก็บ่ได้ตัด มันยังเปียกอยู่นะจ๊ะ แดดบ่มี ฝนตกหลายมื้อ ดินชื้น หญ้าชื้น ก็เลยบ่ได้ตัด นี่เข้ามาบ้านผัก กะเพราก็เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากฉีด อิหยังเกาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำซาวข้าว เดี๋ยวก็ได้เก็บอีกแล้วจ้า นี่ เป็นดอก กำลังหอมๆ เลย แล้วนี่ก็จะเอาไปปลูกข้างนอกจ้ะ คะน้าไดโนเสาร์ แล้วก็ผักเคลนะจ๊ะ หรือว่าภาษาเยอรมันเขาก็เอิ้น Grünkohl อันนี้แม่น Pfeilkohl ถ้าต้นสูงแล้วก็พุ้น เห็นบ่พุ้น ขึ้นตรงบ่ได้แล้วจ้ะ ต้องเอาเอียงมาทางนี้ จะเก็บเอาไว้ เก็บเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ให้เขาเป็นดอก แล้วจะหาไม้มาค้ำ ก็เลยปลูกไว้ในบ้านผักนี่แหละ บ่รู้ว่าเขาสิเป็นหมากเป็นดอกให้เฮาได้เก็บบ่ สะออนบ่พี่น้อง กะเพรา เบิ่งแหน่พุ้น ยอดใหญ่ๆ งามๆ แต่มันจะบ่คือกะเพราน้อยนะจ๊ะ ไปงานไทยหว่างหนึ่ง ไปพ้อกะเพรา อิหยังเกาะ กะเพราม่วง กะเพราสีม่วง ซื้อมาซองหนึ่ง แล้วก็มะระจีน มะระจีนซื้อมาสองซอง แต่เขาเขียนว่าเมล็ดควบคุมว่าซั่น มันแปลว่าหยัง บ่แม่นมันคือ F1 อีกติ ที่แบบว่าเอาไปขยายพันธุ์บ่ได้จั่งซี้แหม ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเมล็ดควบคุมมันคือหยัง ผู้ใดรู้จัก ผู้ใดเข้าใจก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์บอกแหน่ จะได้กินให้มันเบิด แล้วจะบ่ได้เก็บเอา จะบ่ได้เก็บไปไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะ เพราะว่าก็บ่เข้าใจในคำว่าเมล็ดควบคุมคือกัน อันนี้ดาวเรืองจ้ะ จะไปปลูกไว้สุสานเนาะ เอาปลูกให้ปู่กับย่า แยกไว้ใส่ในอันนี้ไว้ ไปปลูกไว้ป่าช้า เป็นดอกแล้ว มะระน้อย เดี๋ยวก็ได้กินละ บักแตง บักแตงกำพร้า เห็นก็เก็บไปนำ เอาไว้เขาก็จะแก่ทิ้งซื่อๆ เนาะ มะระรอบนี้ก็สิได้กินหมดทุกลูกอยู่ เมื่อวานมาตัดเอายอดเข้าไปเนาะ จะไปเฮ็ดแกงอ่อมแล้วจะยอด แล้วก็เอาใบเขา เนี่ย ยอดน้อยๆ แบบนี้ เมื่อวานตัดไปหลายเติบ คือสิไปแกงอ่อมไก่แล้วจ้ะ เพราะว่าแมงลักก็งาม เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน ส่วนโหระพาก็นี่ เป็นดอกแล้ว สิได้เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไว้ แก่แล้วก็มีจ้ะ เป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะ เนี่ย บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง มันคือเป็นใบกูดๆ หยิกๆ แต่ก็บ่เห็นเพลี้ย แต่ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือใบหยิกๆ แบบนี้ เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเก็บเอาอยู่ว่าซั่น ก็เลยบ่ทันได้เก็บ ถ้าอีก 3-4 มื้อ ถ้าเพิ่นบ่มาเก็บนี่ก็คือสิเอาไปตัดเลยจ้ะ ตัดเบิดแล้วก็สิไปแช่แข็ง ไว้ถ้ากินหน้าหนาว ตอนที่เราบ่มีผักกิน ถ้าไปซื้อร้านอาเซียก็บ่ค่อยได้เข้าในเมืองเนาะ สะออนแต่นี่แหละ เนี่ย เขียวๆ นี่ มีหมูสับอยู่ ไปจ้ะ เข้าในสวนใหญ่กัน มื้อนี้เราสิได้อิหยังแหน่ พู้น ยังเขียวชอุ่มคือเก่า บักเขือเหลืองก็เต็มอยู่ มาเบิ่งบักอึ ฟักทองนะจ๊ะ ตรงนี้มีสองลูก นี่ ใหญ่ละ เหลืองๆ นั่นก็บ่จับ ในพุ่มป่านี่มีสองหน่วย อันนี้ก็บ่จับ เน่าแล้ว หลายหน่วยอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ก็แมงลัก กะหล่ำปลีสีม่วง กินได้ละ สองหัวนี่ แน่นคัก จักสิเฮ็ดอิหยังกิน เวลามีแล้วก็บ่อยาก นี่ยังเป็นหัวน้อยอยู่ อันนี้ก็ฟักทองอีกหนึ่งลูก หลีในป่านี่ นี่เด้ อันนี้สายพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็จะอีกสายพันธุ์หนึ่ง เนี่ย ลูกที่มีใบ มีไอ้ดอกค้างอยู่เนี่ย บ่รู้ว่าจะออกเป็นสายพันธุ์ใด บ่รู้ว่าซื้อสายพันธุ์ใดมากิน เม็ดด้วงในสวนมันขึ้นก็เลยเอามาปลูก ก็ท่าเบิ่งว่าเขาสิออกมาเป็นสายพันธุ์ใดให้กินเนาะ ว่าสิบ่เก็บ ว่าซั่นก็ต้องเก็บ ย้านเขาอันแตก อันนี้คือบ่มีไม้ค้ำนะ ปล่อยให้ลงดินไปเลย ส่วนถั่วนี่ก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ บ่ได้กินเนาะจ้ะ อันนี้คือถั่วแขก นี่ตัวอันตรายมาแล้ว กินเบิดทุกอย่างในสวน อยู่เมืองนอกอันนี้ตัวอันตรายที่สุดเลยจ้ะ เนี่ย เบิ่ง สิพาพี่น้องเบิ่งว่ามันโตแบบใด นี่ กินเบิดภายในพริบตา ถ้าเห็นก็คือต้องฟ้าวเก็บไปทิ้งเนาะจ้ะ นี่แหละคือตัวอันตราย บ่เก็บไปทิ้งนี่สลัดเจ้าก็บ่เหลือ ผักอิหยังก็บ่เหลือจ้ะ ฟักทองอ่อนๆ ก็บ่เหลือ อันนี้ก็ฟักทองอีกลูกหนึ่ง อันนี้ลูกที่สองเนาะจ้ะ ลูกแรกจะอยู่นู้น ตรงท้องปู้น ในป่า อิหยังเกาะ ฮะ คิดชื่อบ่ออก ยาขอนเนาะ แต่ภาษาไทยนี่ลืมแล้ว คิดออกแล้วว่าชื่อหยัง ต้นบัวหิมะ โอ้ย คิดอยู่ตั้งโดน เก็บบักเขือเหลืองกันจ้า มื้อนี้ตกลงหรือสิแดดสิฝนก็ยังบ่รู้ เบิ่งสภาพเขามากินจ้ะ อันนี้คือของที่เขาถ่ายออกเนาะ เขียวๆ ดำๆ นี่เจาะกินเลย โตทาก ย้านมันหัก พวงบักเขือหัก เก็บไปก่อน นี่จ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น ดกบ่ ปาปริกาลูกน้อยก็เริ่มแดงแล้วจ้า นี่ เริ่มเปลี่ยนสี เริ่มแตกแล้ว เบิ่งเอาฮอร์โมนกับน้ำมาเข้า มาฉีดค้างอยู่ใบ จ้ะ พริกก็งามคัก บ่ทันได้แดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ พามาสำรวจสวนเนาะ แล้วก็มาเก็บมะเขือเทศสีเหลือง ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ